สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสุขุทุกคนครับผม วางมือขึ้นนี่ฝนตกลงมาอีกแล้วครับผม ฝนตกลงมาอย่างแห้งเลย วางมือว่านนี่เนาะ เมื่อวานตะกาไว้ไหมครับเมื่อวานกาไว้บัดนี้ ก็เลยออกมาเบิง ตะกาจักหน่อยครับว่าสิเป็นจังไหน เม็ดเขาเฮาสิบ่ฟูอังลางสะบ่ครับนี่ นี่ครับผม วานตานี่แหละครับ ปาดบาทเนี่ยเบิ้งซอยแหน่พี่น้องเอ้ย ว่านเขาว่างมือว่านนี่ครับ น้ำขังเต็มให้หน้าเลยครับนี่ ฝนนี่ยังมันคือดีคักดีเนี่ยเถอะครับ เขาก็ยังบ่ทันวาน พอเฮามาหว่านกา น้ำก็เต็มให้หน้าอีกบัดนี้ อ้าวบาดนี้คือเป็นจังซี่เนาะบัดนี้ เม็ดเขาเฮานั่น อยู่ไสบู้บัดนี้ เม็ดเขาเฮาอยู่ไสบู้บัดนี้ น้ำคือหลายคักหลายแน่แท้ครับ พี่ครับ เบิ่งทางนี้จักหน่อยก่อนครับนี่ครับ น้ำมีทุกไฮ่เลยครับนี่ ว่านเขากับว่านบ่ได้เนาะ มาครับผมสิพายางเบิ่ง น้ำจังเป็นหลายคักหลายแน่ดีคักดีแน่ครับ ปีนี้นี่ ท่าทางนี่ ฝนสิดีกว่าปีบางหันเลยครับ แม้แต่เฮามาหว่านตะกร้านี่ครับ แม้แต่หว่านกานี่ก็ น้ำมาฝนตกท่วมค่าเดียวครับ เริ่มอิ่มน้ำแล้วที่ครับดินเฮานี่ เริ่มอิ่มน้ำแล้วครับนี่ พอแตะว่าฝนตกลงมานี่ เมียนเลยครับนี่ครับ นี่ครับผมจะให้เบิ้ง ว่านไว้ วางมือว่านเนาะครับนี่ครับ พากัน ปงนอปงหยางออกมา เนี่ยแหละครับนี่ แต่ว่านี่ครับ น้ำผัดมาท่วมครับนี่ น้ำมาท่วมแบบนี้สิได้สูบออกได้ครับนี่ ท่าทางนี่ สูบออกก่อนครับ พี่ไหมครับเมื่อวานไหวไหม ให้หนึ่งเต็มๆเลยครับนี่ นอกระโปรงแล้ว แต่ว่าน้ำนี่ตีครับ มาท่วม หว่านข้าวเฮาก็หว่านบ่ได้เนาะบัดนี้ก็เลยมาเอากาไว้ พอมาเอากาไว้บัดนี้ นึกว่าสิบ่ตกเนาะครับ สองมื้อนั่น สองมื้อวางหันก็บ่ตกเนาะครับ วางมื้อวานนั่น ผัดมาตก นี่ครับ เม็ดข้าวเฮาเอามาหว่านไว้นี่ นี่แหละครับ หน่อกับโป่งแล้วเด้ครับ พี่ไหมครับ ป้านมาฝนดีคักดีเนี่ยเลยครับปีนี้ไหม หว่านข้าวก็หว่านบ่ได้ หว่านกาน้ำก็ยังมาท่วมอยู่ครับ ถ้าทางต้อง สูบออกนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนครับว่าสิ สูบออกไปทางไหน ว่าสิสูบออกไป ทางไร่นา หรือว่าสิสูบเขาสาไว้ครับ นี่ก็เป็น เถียงนาเฮาครับนี่ มีโอ่ง ดำโอ่งหนึ่ง วางไดน้อครับน้ำ อู้มีหลายแล้วครับน้ำ ตกลงมากอะหลายพอสมควรนะครับ เปิดโอ่งไว้ สักพักแล้วล่ะครับนี่ น้ำเกือบเต็มโอ่งครับนี่ น้ำขึ้นหลายคักหลายแหน่เถอะเนาะครับบัดนี้ น้ำหลายคักหลายแหน่เดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อน สูบออกไปทางไหน เบิ่งก่อนว่าสิสูบออกได้บ่ สิสูบออกได้ หรือว่าสิเป้งเอา นี่ครับ นี่แม่ครับ เบิ่งท่าทางสิได้สูบเอาแล้วครับนี่ นี่ครับ โอ้น้ำมีครับน้ำแม่คือท่วมกับท่วมแน่เลยครับ นี่ครับ อยู่ที่ ประมาณ 11-12 เส้นครับ น้ำขังอ่ะ นี่ครับ 11-12 เส้น น้ำขังให้ตะกร้าเฮา วานวางมือว่านนี่ครับน้ำมา อย่างหลายเลยครับให้นี่นี่ น้ำขังง่ายๆได้ครับให้นี่ ขอว่าแต่แค่ตกแค่นั้นแหละ น้ำมาหลายโหลดครับให้นี่ อยู่น้ำแล้วครับนี่ 11-12 เส้นแล้วครับตอนนี้ อย่างน้อยนี่10 เส้นแหละครับ อย่างน้อยก็10 เส้นแหละ น้ำคือขังหลายแท้นอบัดนี้ ถ้าทางสิได้สูบออกอยู่ครับ มือนี่ พี่ไหมครับ ข้างทางนี่กัน น้ำขังอย่างเร็วเลยเด้ครับ น้ำมา เต็มทงเต็มทานี่ครับ วานเขาเฮากับวานบ่ได้ครับนี่ วานกาน้ำก็ยังมาท่วมอีกอยู่ครับ มันดีครับดีแน่แท้ครับปีนี้ไหม นี่ไหมครับ เบิ่งครับเบิ่งเอาโลด มองเบิ่งไปทางไหนก็มีตั้งแต่น้ำครับตอนนี้ ดีครับดีแน่ครับฝน นี่ครับผม ป้าครับเบิ่งแล้วท่าทางเฮาต้อง สูบออกแล้วครับนี่ ท่าทางเบิ่งแล้วเฮาต้อง สูบออกมาลงสางนี่แหละครับ สูบเอาจักหน่อยให้เขามาลงสางนี่แหละครับ เบิ่งแล้วก็ได้ ท่าทางแบบนี้เนาะ ผมก็ว่าอยู่ น้ำท่วมให้ตะกาเฮาซะเนาะฝนตกวางเมื่อคืน บ่เหลือครับ ถ้าหากตกมาเนี่ย ท่วมให้ตะกาแท้ๆหลายอีกตั้งหากเลยครับว่ามันท่วมน้อยๆ หลายอีกตั้งหาก มาครับเข้าไปเบิ่งข้างเทิงบาบัดนี้ อ่อนซ้อนน้ำน้ำเนาะครับปีนี้ อ่อนซ้อนน้ำน้ำหลายคักหลายแน่ครับ เดี๋ยวผมสิแวะไปเบิ่งข้างเทิงก่อนครับ ว่าสิเป็นจังได สองมื้อหว่างหั้นเนาะครับ สองมื้อสามมื้อหว่างหั้นเขาบ่ตกเนาะครับ สองมื้อสามมื้อนี่บ่ตกลงมา จั่งใดจั่งใดเฮาก็ต้องได้หว่านข้าวครับ เบิ่งแล้วเนาะครับ พอมาฮอดมื้อนี้แค่นั้นแหละครับ ตกลงมา เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ท่าทางว่าสิหว่านข้าวมื้อวันอาทิตย์นี่ครับ แต่เบิ่งแล้วเนาะครับ น่าจะหว่านบ่ได้แล้วครับ วันอาทิตย์นี่ น้ำมาขังอเจาะแอะแจะ พอเป็นตมนี่เนาะครับ ลดลงนี่ก็ท่าทางน่าจะปั่นบ่ได้ดอกครับ มันสิติดตม พี้แหมครับ น้ำขังมีซุไฮ่เลยครับ หว่านบ่ได้แท้ๆครับแบบนี้ น่าจะท่าดำเอาอย่างเดียววะครับ เดี๋ยว <laughs> เบิ่งท่าทางเฮาสิดำเอาอย่างเดียววะครับนี่ หว่านก็หว่านบ่ได้ เอาตะกร้าน้ำก็ยังมาท่วมครับ ปีนี้มาฝนดีแท้เนาะครับ ว่าสิหว่านวันอาทิตย์เด้ครับ ถ้าหากหว่างมื้อคืนนี่นะครับ บ่ตกลงมานี่ ว่าสิหว่านข้าวล่ะครับ แต่เบิ่งท่าทางแบบนี้ หว่านบ่ได้แท้ๆครับ มื้อวันอาทิตย์ ยาวไปอีกอาทิตย์ครับบัดนี้ ยาวไปอีกหนึ่งอาทิตย์ครับ จั่งค่อยมาหว่าน กะมื้อนี้นะครับ ออกมาเบิ่งไฮ่ตะกร้าเฮาเนาะครับ เบิ่งเอาโลดครับ น้ำท่วมไฮ่ตะกร้าเฮา ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้เนาะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ